อุ้ยอุ้ยแมลงแมลง แมลงแมลง เดี๋ยวไปเรามาไกลขนาดนี้แล้วไม่มีตัวอะไรแล้ว ไปกูวิ่งเองเฮีย กูอยากเป็นหัวแถว
มันมีเฮียไม่รู้อย่าหันไปอย่าหันไปอย่าหันไป
อ๋อจำได้ครับ นี่อะไรมึงเนี่ย
เอ้ยปิดเพลงปิดเพลง
โทษโทษโทษ โทษ
แล้ว
เพลง
โทษเปิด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 
ต่อจากนี้ยัง
เขาให้เราอะไรนะให้เราเก็บของให้ครบเท่าไหร่
มีน้ำตาเฮีย แล้วต่อจากนี
อ๋อนี่ไงนี่มันงง้แนวฮัลโหลี
ยังม
เก็บเทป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 
น้ำตาเฮียเป็นไง มาทุกคนครับสงสัย
ฮัลโหลให้มันเปิดแล้วมันคืออะไรวะ
เกมนี้มัน เกมความเงียบนะครับ
ว่ามัน
เราให้เก็บเทปนะครับ เงียบๆนะครับท่านผู้ชม
ใช่เซลก่อน
เฮ้ยใครเปิดเสียงไฟดิใครเปิดเสียงไฟดิ มันมาแล้วเฮียมันมาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชม
เปิดแล้ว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 
ต้องรีบเก็บนะครับ ต้องรีบเก็บนะครับ ไอ้บรรณารักษ์แม่งจะรอแดกเลยครับ เงียบๆครับเงียบๆ
48 48 48
48อะไรวะ เป็นไงเป็นไง
อันนี้คือสไลด์เหรอ
17 17 17เหลือ17เหลือ17
อีก17นะครับท่านผู้ชม รีบเก็บนะครับ มองไม่เห็นมึงหรอเหี้ย นี่กูเปิดไฟโชว์เลย โอ้ยโอ้ยกูตายห่าเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้กัดกดดิกัดกดดิกดดิกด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 
ใครตายวะ มันยังวะ มันยังว่าเจ็ด
มึงเห็นเพื่อนมึงไว้นั่นน่ะเพื่อนมึงกลายเป็นศพแล้วอ่ะ
เรื่องกูโง่ไง มันเป็นแล้วทำอะไรวะเจ็ด
ซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน เดี๋ยวกูไปกดนะกูไปกดนะกูไปกดนะ
ต้องทำอะไรต่อ แล้วกูต้องทำอะไรกดแล้วมึงไปทำอะไร เนี่ย
กดไม่ได้กัดกดไม่ได้กดไม่ได้
เกมนี้มันให้ทำเหี้ยอะไรวะเจ็ดกูไม่รู้เลย
มันให้เก็บเทปไปครบแค่นั้นแหละ
เอามึงอยู่ข้างหน้ากูเหรอเอามาข้างไหนวะ ข้างหน้าเหรอเอาเคยไปดิ
มันกดไม่ได้กดได้หรอ คาแท็กซี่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  เจอหนึ่ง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 
เจ็ด monster monster feel the monster ไอ้เจ็ด มันไม่โดนนี่เหี้ย เอ้ย
สวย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  ขาดอันเดียวขาดอันเดียวขาดอันเดียว
ขาดที่อะไรเดี๋ยวเอาได้เห็นละ
เจอยังเจอยังเจอยัง
ไอ้เจ๊กูเห็นแล้ว
เจ็บดิเจ็บดิ
อยู่ตรงศพชายป่าวะ เอามาให้น้ำมันไฟฉายเป็นได้เหรอ <laughs> เนี่ย
เจ็บแล้วปะ
เก็บแล้วทำอะไรต่อ
กดดิ
กดกิ่งเล่นเลย ไอ้ผีตัวนี้แม่งน่าโง่ว่ะ ต้องทำอะไรต้องทำอะไร อุ้ย มันต้องเปิดนั่นน่ะ
ทะลุมิตินะครับท่านผู้ชม
ขี้รูเหี้ยอะไรวะ
โอ้ที่นี่โอ้โห
อันนี้มันที่ไหนกันเลยเนี่ย อันนี้มันคือที่ไหนครับท่านผู้ชม
94บันได
<laughs> คุณต้องขึ้นบันได 94 ชั้นนะ
แล้วขึ้นไง
มันออกไงเนี่ยไม่ออกไม่ได้ออกไงเนี่ย ออกจากภาพไงวะ
เอา
อ๋อเนี่ย
หนึ่งหนึ่งหาย
ไปไปไปครับไปครับไปครับ ทำไมแม่ง94ชั้นเลยวะ
หนึ่ง
อันหนึ่งละ สองละสอง
โอ้ยมึน
สอง เนี่ยครับ <laughs> บันไดอะไรวะแม่ง
โอ้โหเวียนหัวมาก
รถเจเกมไม่มีฟอร์ดาเมจป่ะ
โคตรใหญ่ครับ เวียนหัวมาก
ไม่รู้อ่ะ
ชั้น4แล้ว94ชั้นชั้น 5
โอ้ยเหี้ยเดินขึ้นแล้วอ่ะ
ชั้น6ต้องเดินไปไอ้เหี้ย7อะไรแถวนี้มันบอก94
โอ้ย
อะไรเนี่ยเหี้ยไม่เลย
ล่วงเหรอมันล่วงเหรอ ไอ้การล่วงเหรอ
มันตกไปแล้ว
เอา
มันตกไปแล้ว
ไอ้ชัยเดินดิ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวกูเดินเองกูเดินเอง
เพื่อนกูตายได้ไงเนี่ยกูเอง อย่าเดินซ้อนกันเนี่ยเดี๋ยวตกเลย
เออ
36เอ้า 37อ่ะ38แล้วครับ39ครับ39แล้วครับท่านผู้ชม ครึ่งทางแล้วเรามา 40แล้ว โอ้โหแม่งตกไปเลย ขั้นสุดแล้ว80แล้วอีก14ชั้น
เฮ้ยมันเริ่มฟ้าขึ้นอ่ะ
เออทำไมสปาขึ้นวะกูจะขึ้นแบบ ขึ้นก้อนเมฆอะไรเงี้ย
ไอ้ชายมาเดินขึ้นพร้อมกันไหม
ทุกคนครับเหมือนบอกจะลงครับ แม่งมัวจัดอะ
ก็อยู่สูงไงพอเดียว
สมองเราจะหยุดทำงานไหมเนี่ยไหนเขาดูนี่เดี๋ยว ก็ยัง sanity ปกติฮะ85แล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นต่อครับ เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้มันเกิดขึ้นเลย88แล้วครับ ทุกคนครับเราก็อยู่94แล้วแต่ไม่มีอะไรเลย มันขึ้นไม่ได้แล้ว เราต้องลงเลยเอาขึ้นได้เลยวะไอ้เหี้ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
เอากูขึ้นต่อเลยวะ ไหนขอไปดูสุดดิ มันก็ยังมีเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
อะไรคือ infinity เนี่ย
Infinity เนี่ย อ้าว Infinity อ้าวไม่มีทางให้สิ้นสุดแล้ว อ้าว Infinity แล้วกูขึ้นมาทำไมเนี่ย Infinity เนี่ย ลองขึ้น
อ่ะขึ้นจนให้มันขาวสุดเลยอ่ะลองดูดิ
ให้สมองกูตายเลย นี่ครับ
วิ่งวิ่งขึ้นมาให้ขาวสุดเลยมา
Infinity ไหนเขาลองตกไปดิ อะไรวะเนี่ย ตกลงมาแบบขั้นสุดแล้วครับท่านผู้ชม พยายามอยู่ครับพยายามเกาะบันไดเกาะบันไดดีวะ อ้าวแล้วโอ้ อะไรเนี่ย ทุกคนครับช่วยด้วย อ้าว
What happened อ้าว
มันให้เราตกเว้ยไอ้เหี้ย
What's up, man?
มันให้เรา
ไม่กูขึ้นอยู่บนสุดเลยนะ
กูตกลงไปแม่งก็มีสีขาวเลย
เนี่ยมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮัลโหลด่านนี้ห้ามมืดใช่ปะใช่ไหม
Be inside and turn the light off before 10 p.m. แล้วจะมีเราต้องปิดไฟก่อน4 ทุ่มนะฮะ แล้วทำไมวะ
อ๋อเฮียด่านนี้ ไอ้เจ็ด
ก็เหมือนว่าเราอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
ด่านนี้เจ็ด
หมู่บ้านจัดสรร
กูเข้าห้องแล้วกูเปิดประตู
เจ็ดด่านนี้เราเคยเล่นใน The Backroom ไหมเหรอเคยเล่นใน The Backroom
เออเปิดห้องทิ้งไว้ละเปิดห้องทิ้งไว้ละ
อันนี้คืออะไรวะ เยสมีห้องนอนด้วยวะ
มันเหมือนต้องอยู่ห้ามมืดอ่ะห้ามมืดต้องเข้าบ้านอ่ะ
อ้าวกูนอนแล้วอะ
ไปเลยไปเลยไม่ใช่อย่างไรไม่ใช่
อ๋อซ่อนโอ้โหซ่อน
ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็นอนอย่างเดียวเลยโอ้ไม่เอาแล้วชีวิต
มีที่ซ่อนใต้เตียงครับ
เฮ้ยเดินออกเลยยังไม่ถึงเวลา
เออมันจะมืดแล้วนะ จะไปเหรอมันจะมืดแล้วนะ
ไปดิเว้ย
ไม่เชื่อมันจะมืดแล้วอะไปกับกู
ไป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  ไปมึงขวางทำไมเนี่ยเฮ้ย
บ้านไหนเนี่ยเป้าหมาย
เป้าหมายคือบ้านที่ใหญ่ที่สุดฮะ ทุกคนครับ <laughs> เราอยู่ในบ้านจัดสรรนะครับ ไม่ได้มีใครมาฆ่าเราเนี่ย แม่งบ้านโคตรใหญ่อะ ของบ้านของตัวเองนะครับ ส่วนเราก็ แล้วก็บ้านหลังนั้นนะฮะ ไอ้เจสรุปให้ทำอะไรวะ จับจองบ้านไหนเนี่ย
บ้าแล้วเนี่ยกูบ้าละบ้า
ไม่รู้เว้ย
สรุปต้องจับจองบ้าน
บ้านเนี่ยนะ
ไอ้เจกูบ้าแล้วเจกูแบบอยู่ในไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอาเสียคณินเสียคณิน
ไว้ไหวนานเกินจะตายห่าแล้วเหี้ย
<laughs> อันนี้เปิดไม่ได้
โอ้ยจะตายเหมือนกันนี่ว่ะเพิ่งเห็น
คือทำไมไม่มีใครลงมารับกูเลยว่ากูแบบตกลงมาตั้งคนแรกเลยร้องนาน
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยแม่งขึ้นแบบขาวจัดอะขึ้นไปขาวจัดอะ มันยังไม่มืดเลยเนี่ยใกล้มืดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ดูจาก
โอ้ยยาวไอ้เหี้ยเดินต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกไม่ค่อยดี
ทำไมครับ
เหมือนจะมืดจริงนั่นแหละตอนแรกมันสว่างกว่านี้ป่ะหรือหลอน
หลอนมึงหลอน
มั่วเดินไปเดินไปฮัลโหล
มึงหลอนแล้วเนี่ย ยังหมู่บ้านจัดสรรจะมีอะไรร้ายๆไว้เหี้ย ดูออกจากแบบธรรมชาติ
ไอ้กูขึ้นไปบนดูนี้ดีกว่า
นี่ครับหมู่บ้านจัดสรร เย็ดมีไซเลนเนอร์ อะไรเนี่ย โอ้ยมีรถด้วยว่ะ
เฮ้ย
เย็ดมีอัลมอนด์มิลแจกไอ้เหี้ย กูสันติแล้วกูสันติแล้วไอ้เหี้ยกูสันติแล้ว first come first serve เย้ นี่อะไรเนี่ย โอ้ย
เก็บด้วย
ทุกคนครับรถแม่งสตาร์ทเองครับ อ้าว รถแม่งสตาร์ทเองเหี้ยเก็บเลย เหมือนว่ามันจะมาแค่ส่งของนะครับ
เฮ้ยนี่ของกูนี่ของกู
เจคณิต
<laughs> อะไรแม่งวะเนี่ย แล้วนี้อะไรเนี่ย
กูได้หมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมืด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 
มืดแล้วมืดแล้ว ก่อน4 ทุ่มก่อน4 ทุ่มเอามืดแล้วเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟมึงมีไฟไหม
เฮ้ยหาทางกลับบ้านไม่เจอ ตายตายตายกูบอกขนาด ตาย
ช่วยด้วยเหี้ยมืดมากเลย ไอ้กัสมึงใครเนี่ย
ทางนี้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 เข้าไปเลยไอ้ชัยไอ้ชัยไอ้ชัย
ออกไม่ได้กูออกไม่ได้ กูออกไม่ได้ทางไหนทางไหน ทางไหนทางไหนทางนี้
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
เอา
เปิด
เปิดดิ
ประตูเร็ว
เปิดเปิดเปิดอีเข้าไปแล้วโอ้ยเร็ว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 ปิดปิดปิดไอ้กัสไปไหนอะ
ซ่อนซ่อนซ่อนกูซ่อนแล้วกูซ่อน
ไอ้กัสไปไหนไอ้กัสไปไหนไอ้กูซ่อนแล้วไอ้เหี้ย ปิดไฟด้วยปิดไฟปิดไฟมึงไม่ปิดไฟเลย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเชื่อกู
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โคตรมืดเลยไอ้เหี้ย มาผมแม่งรถมาแล้วรถจับเด็กไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถจับเด็ก ทุกคนครับ เฮ้ยทุกคน
ไอ้กัดมึงซ่อนอ่ะเอ้ยไอ้ชัยมึงซ่อนนั่นน่ะ
กูซ่อนแล้วซ่อนในใต้เตียง
ชัยซ่อนนั่นน่ะ
อ้าวไม่สว่างแล้ว มึงไปดูอะไรเนี่ย
ขอ
เฮ้ยรถจับเด็กไอ้เหี้ย อ้าวไม่สว่างแล้วโคตรไวเลย เราเปลี่ยนบ้านดีกว่าไอ้เหี้ย มึงจะเข้าไปทำไมเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
มึงจะเข้าทำไมออกมา
เฮ้ยอยากโดนจับเด็กว่ะไปกับกูปะไป
ออกมา
กับกูไปกับกูไปกับกู
เข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้
ออกมาไอ้เหี้ยไม่งรถจับเด็กไอ้เหี้ย
อย่าเชื่อเลยนะอย่าเชื่อเลย เนาะ
<laughs> เฮ้ยแม่งมีรั้วตรงบ้านอะเอาไงดีวะ ทุกคนครับสมองผมจะตายแล้วขอแดกนี่ก่อน เดี๋ยวรอสมองตายก่อน
หมดอะไรวะ
เฮ้ยไอ้กัดขอน้ำหน่อยสมองจะหมดแล้ว
สมองจะตาย
ใช่เหรอเฮ้ยขอแต่พวกโจรมองหน้ากู โอ้ยอร่อยจังเลย
<laughs>
เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
เอาไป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 นี่นี่นี่กูมี
คือ
เยอะ
ขนาดว่า water มันแพงนะเว้ย
นี่กูมี
กูกิน2 ขวดเลย sanity เต็มด้วยกินให้โชว์กินโชว์ไปถึงเต็ม
นี่
เจียบแฟตแอดเอาเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ไปทางแบบหมู่บ้านเยอะๆเลย
เลยเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอทางเนี่ยเจอแล้วก็เจอแล้วน่ะเนี่ยเจอแล้วน่ะ
ตรงต่อเนาะ
castle มาเริ่มเพิ่มเลยน่ะเห็นปะ
เยสนั่นไงคาโซ่
รอ regen น่ะ
ทุกคนครับ
เออน่าเห็นละเห็นละเห็นละ
ไหนดู Elysian Manor
ไปเรา
แล้วมาขึ้นรถอ่ะ ขึ้นรถไม่น่าพาไปไหนหรอกเนาะ
อ๋อรถน่าจะพาไปนู่นนะ ไอ้เหี้ยรถจับเด็กไอ้เหี้ย เอ้ย
เอากูขึ้นมาด้วยเอากูขึ้นมาด้วย
ไปรถจับเด็กไอ้เหี้ย
จับกูไปจับกูไป
รถจับเด็กครับ อ้าวแม่งปิดประตูแล้ว
เอาไม่จับเรา
ประตูปิดเอาชิบหายแล้วชิบหาย
<laughs> ไม่ปิดประตู
เฮ้ย
ไม่ปิดประตู
อ๋อมันมืดมันมืดอ๋อมันมืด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 
อ้าวแล้วเราซ่อนดิเนี่ย ชิบหาย
มันจะเปิดที่หายหมดนะเว้ย
ปิดไฟปิดไฟเหี้ย มันโคตรมืดเลยว่ะเหี้ยเลยเนี่ย
เอ้ยพี่ไทย เฮ้ย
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 ใครไปกรีดเลยวะ
โอ้ถ้ามันเห็นมันก็เห็นเรา ถ้ามันเห็นเราก็เห็นแล้วเลย
ไอ้เหี้ยเป็นตาแดงเลย เฮ้ย
อะไรนั่นแหละละแรกอ่ะอันนี้แบบละมึงล่าเอาจริงวะเนี่ย
ล่างเอาตาย แม่งจะมาแดกรถ
ล่าเอาตา
แม่งจะแดกรถอะไรเหี้ย ตาโคตรแดงเลยเหี้ย โอ้โห อันนี้คือพวกคนบ้านะครับ คนบ้าลักพาเด็กนะฮะ อ้าวมันมืดหมดเลยวะ อ้าว เฮ้ยไปได้แล้วว้าย
อ้าวเฮีย
ไอ้เหี้ยเลยเนี่ยเอ้าแม่งแดกกูเลยอ่ะ แม่งแดกกูแล้วเหี้ยรถจับเด็กไม่น่าเชื่อ กูไม่น่าเชื่อรถจับเด็กไอ้ควาย
อ๋อคือ มันปลอดภัยเว้ยแต่ว่าประตูรถมัน
ไม่แบบ ปีแตกไอ้เหี้ย ต้องรีบครับท่านผู้ชม เราติดอยู่ที่นี่แบบนานไม่ได้เดี๋ยวสมองเราตายฮะ
ฮัลโหลเหรอไม่มีไฟฉายนะเว้ยอันนี้หนักกว่าเดิมนะเว้ยถ้ามีไฟฉายเรายังพอเห็นทางตอนมืดไงตอนนี้คือมืดที่มองไม่เห็นเลยนะ
มึงก็อยู่ไปใกล้ๆบ้านแล้วกันเนี้ย ทุกคนครับเราไปหาบ้านจับจองครับ หาบ้านจับจองไว้ฮะถ้ามันมืดก็ตาย อะไรไง ไหนรถจับเด็กไว้อะ กูอยากได้น้ำอัลมอนด์สัก4 ขวด ต้องรีบหาน้ำ
หารถเอามอนเร็วหารถเร็วหารถเร็ว
รถอยู่ไหนเนี่ย ต้องรีบหาน้ำอะ ไม่มีนี่เลยอะอะไรเนี่ย แต่ละบ้านเนี่ย ทุกคนครับ ชิบหายนะครับ วายวอดนะครับท่านผู้ชม
กูตายแล้วกูตายแน่กูตาย
อ้าวกูตายเหมือนกันเนี่ย ตายหมด นี่ออกมาจากหมู่บ้านจัดสรรนะครับท่านผู้ชม นี่อะไรบ้านเราอากาศเลยนะ สงสัยต้องตามรอยถนนไปวะ <laughs>
โอ้เชิตเหมือนอะไรไม่รู้
อะไรนะบันไดเหรอ มันยังมีบันไดทุกคนอะไรแม่ง อ้าว เป็นเชือกนะครับ ให้ปีน โอ้โห ดูครับดูท่าปีนนะครับ นี่ไงปีนขึ้นมาแล้วครับ